สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยจะมารีวิวการ State Quarantine สิบสี่ วันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จริงๆตอนแรกอะกะว่าจะไม่ทำแล้วเนอะเพราะว่าแบบแอบขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยอีกประมาณ สอง วันอะเตยจะได้ออกจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกดีใจมากวันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าการ State Quarantine นั้นมันเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเตยไปบินลอนดอนมานะ ซึ่งลอนดอนเนี่ยก็คือลงค้างที่ลอนดอนนะคะแล้วก็นอนไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแล้วก็กลับมาที่ไทยนะคะแล้วก็จะต้องมากักตัวที่ที่โรงแรมเนอะสิบสี่ วัน ตอนที่เตยได้ flight บินนะเตยก็จะรู้ว่าเราจะต้องจัดกระเป๋าสองใบใช่ป่ะซึ่งเป็นกระเป๋าใบเล็กกับกระเป๋าใบใหญ่เนาะแล้วก็ของที่เราจะเอาไปลงค้างที่ลอนดอนนะใส่ไปในกระเป๋าใบเล็กแต่ของที่เราจะเอามาอีก สิบสี่ วันนะให้ใส่ไปในกระเป๋าใบใหญ่ เพราะว่ากระเป๋าใบนี้จะไม่ได้ไปกับเราที่ลอนดอนนะเขาจะรออยู่ที่สุวรรณภูมิ พอเรากลับมาลงที่สุวรรณภูมิเราค่อยไปเอากระเป๋าใบนี้แล้วก็เอามาที่โรงแรมนะคะ จริงๆแล้วพอเราไปถึงที่ลอนดอนแล้วอะเราก็ไม่สามารถไปไหนได้นะ คือเข้าห้องแล้วห้ามออกอืมเราก็คืออยู่แต่ในห้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะกินอะไรก็คือต้องสั่งเข้ามากินนะคะ ก็คือไม่สามารถเดินออกไปซื้อได้แม้แต่ว่าจะเป็นของที่อยู่ในโรงแรมก็ตามเนาะอ่ะเสร็จแล้วพอเรา check out ออกจากที่ลอนดอนเราก็เดินเข้า airport เพราะว่าโรงแรมมันก็คืออยู่ติดกับ airport แล้วก็เดินเข้าไปเอ่อตอนที่เตยเดินเข้าไปอ่ะปกติที่ลอนดอนมันจะเดินไกลมาก แล้วก็เตยมีถ่ายรูปไว้แบบเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะ ตอนที่เราเดินเข้าไปที่ airport ที่ลอนดอนด้านในอ่ะเตยจำได้ว่าแต่ก่อนที่มาร้านรวงมันจะเยอะกว่านี้มาก แล้วก็คนมันจะคึกคักใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยที่เตยสังเกตอะถ้าใครนึกออกนะเวลาแบบที่เราเข้าไปใน airport แล้วเราต้องลงบันไดเลื่อนเพื่อลงมาชั้นล่างใช่ปะเพื่อจะไป gate อะมันจะมีร้าน Cath Kidston ซึ่ง Cath Kidston อะปิดไปแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกอะกะว่าจะแบบเออไปสอย Cath Kidston อะไรเงี้ยแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยปิดจ้าก็เลยซื้อของกินนะคะ ชื่อร้าน Pret a Manger นะคะ มันเป็นตัวที่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะ มันคือเหมือน duck hoisin wrap อะค่ะ มันคือเป็ดฮอยซินอะแล้วก็เป็น wrap กินเอออร่อยมากเลยอะพูดจริงๆว่าไม่เคยกินเลย นี่คือไปดูรีวิวของพี่อีกคนนึงที่รู้จักกัน แล้วเขาเหมือนแบบมา flight ก่อนเตยใช่ป่ะ แล้วเขาก็ไปซื้ออันเนี้ย ก็เลยไปซื้อตามเขา แล้วก็ในร้านเนี้ยมันก็จะมีพวกแบบ นอกจาก wrap อะเขาก็จะมีสลัดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีพวก Bircher muesli อ่ะ เออ ก็ไปซื้อ Bircher muesli เขามากิน ทุกคนคืออร่อยมากแบบดีงามมากอ่ะ คือธัญพืชที่เขาใส่อ่ะ ผลไม้แห้งอ่ะ คือกรุบกรอบ แล้วก็โยเกิร์ตก็คือเนื้อเนียนนวลนัวมากจริงๆ อร่อยมากจริงๆ เออ แล้วก็ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งที่เตยจะบอกคือ เอ่อ ตอนระหว่างที่อยู่บน flight อ่ะ เราไม่ได้มีอาหารเสิร์ฟเยอะเท่าเดิม คือจะมีอาหารแบบเป็นมื้อแบบเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ รู้ตัวเองว่าเป็นคนทานค่อนข้างเยอะอาจจะต้องเตรียมแบบของกินเล่นหรือแซนด์วิชอะไรเล็กๆน้อยๆไปทานเองบนเครื่องด้วยนะคะแล้วก็อ่ะงั้นเราก็มาต่อนะพอมาถึงที่สุวรรณภูมิเราก็จะได้ใบแบบนี้เป็นใบสีชมพูแบบนี้นะคะเป็นเหมือนใบส่งตัวจากเข้าโรงแรมอะทุกคนซึ่งโรงแรมที่เตยมาพักอะคือโรงแรม A-one นะคะอยู่ตรงซอยศูนย์วิจัยใกล้ๆโรงพยาบาลกรุงเทพนะแล้วก็พอมาถึงอะเขาก็จะให้เหมือนให้เซ็นชื่อใช่ปะแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายขึ้นห้องนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเตยให้ดูนะว่าในห้องเป็นยังไงบ้างอันนี้คือบอกก่อนว่ารกมากเพราะว่าอยู่มาแล้วสิบสองวันนะทุกคนก็เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะอันนี้ห้องที่นอนนะคะก็จะเป็นเตียงใหญ่นะแล้วก็มีทีวีมีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือของแบบรกรุงรังมากมายของที่โรงแรมให้นะคะก็จะมีอันนี้อันนี้คือโรงพยาบาลที่เขามาตรวจโควิดให้อะนะคือโรงพยาบาลปิยเวชนะคะในถุงเนี่ยนะเขาก็จะมี เอ่อ หน้ากากนะคะมีเจลแอลกอฮอล์นะแล้วก็มีเอ่อที่วัดอุณหภูมิเดี๋ยวนะเตยหยิบก่อน ที่วัดอุณหภูมิแบบนี้เพื่อเราจะต้องมาวัดเองทุกวันแล้วก็ส่งผลให้เขาใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบพวกกาน้ำร้อนมีกาแฟเนี่ยเศษซากที่กินไปแล้วแล้วก็นี่เป็นน้ำขวดจริงๆแล้วน้ำที่โรงแรมให้จะเป็นน้ำขวดเล็กสองแพ็คนะเตยกินหมดไปแล้วแล้วก็อีแพ็คหกอันนี้เตยเอามาเองแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าใหญ่ที่ที่เตยบอกว่าอันนี้มันจะอยู่ที่กรุงเทพนะเพราะว่าเนี่ยมันจะแอบมีเขียนไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเขียนว่า offload นะคะนี่ห้องน้ำนะเขาก็จะมีพวกแบบ สบู่แชมพูอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ให้เราครบเลยนะนี่คือเตยใช้ไปแล้วบางส่วนแล้วก็มีพวกแบบเอ่อหมวกคลุมผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ห้องน้ำก็เป็นแบบเป็น rain shower ดีทีเดียวน้ำแบบ ของก็จะรกนิดนึงน้ำคือแรงมากแล้วก็ร้อนสะใจอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นแบบตรงห้องน้ำเนาะนี่ก็คือแบบ ใช้ไปแล้วมีความแบบยัดยัดนางไว้แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือเขาก็จะเตรียมพวก ชุดผ้าเช็ดตัวนะคะแล้วก็มีแบบพวก bathrobe เนี่ยเขาก็จะมีให้เห็นไหมเขาก็จะแพ็คไว้ให้เลยนะคะนี่แต่คือเตยก็ใช้ไม่หมดนะก็ใช้อันเดิมไปอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ที่โรงแรมก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีโซฟานะคะ นี่ก็จะรกนิดนึงอ่ะอันนี้เป็นกระเป๋าที่ที่เตยเอาไปด้วยที่ลอนดอนนะก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กแค่นี้คือเอาใบนี้ไปแล้วก็เอาถุงเสื้อไปนะคะนี่ถุงเสื้อแล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อระหว่างวันว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะคือเราต้องอยู่ทั้งหมดสิบสี่วันใช่ไหมทุกคนวันแรกที่มาถึงนะเขาก็จะปล่อยให้เรานอนไม่สนใจโลกอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็อาหารปกติเขาก็จะมีให้สั่งใช่ปะแต่ว่าวันแรกเขาก็จะเลือกให้ว่าให้เราทานอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เช้ากับวันเย็นนะคะเสร็จแล้วพอวันที่สองเราก็จะเลือกได้ว่าทานอะไรได้บ้างนะเป็นเมนูนะคะเดี๋ยวเตยจะให้ดู ก็คือเวลาที่จะสั่งใช่ปะคะ ก็เลือกตามรหัสเนี้ยนะ ว่า บี ศูนย์ หนึ่ง บี ศูนย์ สอง อะไรเงี้ย คือมื้อเช้าก็จะมีพวกโจ๊ก มีข้าวต้ม มีไข่ มีข้าวผัดอะไรประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ เสร็จแล้วมาต่อที่เมนู lunch lunch ก็จะมีพวกแบบข้าวผัดมีซั่ว มีราดหน้า มีผัดซีอิ๊ว มีข้าวคลุกกะปิ มีอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ตามเมนูเราก็สามารถเลือกได้เลยอ่ะ แล้วก็ดินเนอร์นะคะ ดินเนอร์ก็จะมีเมนูเยอะขึ้นนะ จะมีแบบข้าวผัดอเมริกัน มีข้าวไข่เจียวต้มยำ มีกะเพรา มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเมนูที่เป็นเมนูฝรั่งแบบพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีแบบสลัดไก่อกไก่อะไรประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวว่าที่เตยกินนั้นคืออะไรอะไรอร่อยเนาะ คือมื้อเช้าเตยชอบกินโจ๊ก เออโจ๊กอะก็รสชาติดี แล้วก็ข้าวผัดเขาก็รสชาติดีนะ จะบอกว่าจริงๆแล้ว A-one ทำอาหารคือค่อนข้างอร่อยเลยนะ คือกินมาประมาณสิบเมนูมีประมาณเมนูเดียวที่รู้สึกว่าไม่ชอบ เออ ส่วนเมนูที่เป็นเมนู lunch จะบอกว่าผัดซีอิ๊วอร่อยมาก อร่อยแบบสั่งกินติดกันสามวันจริงๆ ผัดซีอิ๊วหมูถ้าใครได้มา A-one ก็ขอให้ลองนะคะ ว่าดีจริงๆ คือรสชาติเดียวกับไปกินตามร้านที่เขาขายพวกผัดซีอิ๊วราดหน้าเลย อร่อยมากๆทุกคนเตยกินหมดเลยอะแล้วก็เมนูที่เป็นข้าวคลุกกะปิก็อร่อย เออ อันนี้ก็อร่อยรองลงมา แต่ถ้าให้เลือกว่าชอบอันไหนสุดนะ ชอบผัดซีอิ๊วมากสุด อ่า เสร็จแล้วพอมามื้อเย็น จริงๆมื้อเย็นนี่คืออร่อยหลายอย่างนะ เออไข่เจียวต้มยำก็อร่อย อ่า แล้วก็มี เตยว่าไอไก่อันเนี้ยข้าวที่เป็นไก่อบอันเนี้ยก็อร่อยทุกคน แล้วก็เหมือนอยู่ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็เหมือนเพิ่มมีเพิ่มเมนูมาให้เรานะเขาคงกลัวเราเบื่ออะไรเงี้ย ก็จะมีเพิ่มพะแนง มีมัสมั่น มียำ ยำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีแกงเขียวหวาน มีแกงขี้เหล็ก แล้วก็อะไรไม่รู้อีกประมาณสองสามอย่าง แต่ว่าเออเตยไม่ค่อยชอบนะ คือไม่ชอบกินพวกแกงกะทิอ่ะ ก็เลยเออไม่ได้สั่งนะ แล้วก็สั่งยำ ยำวุ้นเส้นเขามา ยำวุ้นเส้นเขาก็รสชาติดีนะ แต่ว่าเขาเป็นสไตล์ยำวุ้นเส้นที่เป็นซีฟู้ดอะทุกคน ซึ่งเตยเป็นคนไม่ค่อยชอบกินซีฟู้ด ก็เลยเออไม่สั่งแล้ว แต่ว่าจริงๆเขาทำอร่อยอยู่นะ แต่ก็คือรสชาติเขาก็จะเหมือนไปในรสชาติแบบฝรั่งนิดนึง ก็คือไม่ได้ไม่ได้เผ็ดเปรี้ยวอะไรเงี้ย ก็คือจะแบบออกมาแบบเผ็ดอ่อนๆอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่มาถึงที่โรงแรมอะเขาก็จะมีเหมือนคนมาแนะนำว่าเออเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่สามารถสั่งอาหารข้างนอกเข้ามากินที่เป็นอาหารรสเผ็ดได้ อย่างเช่นส้มตำอย่างเงี้ยไม่ได้ ปลาดิบอย่างเงี้ยไม่ได้ เราคนไทยเราเป็นคนกินรสจัดใช่ป่ะ ก็เลยรู้สึกแบบโหยเซ็งอะไรเงี้ย แล้วยำเหมือนแบบยำเขาก็ทำสไตล์แบบฝรั่งอะจืดๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ เออก็พอแก้ขัดไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีเหมือนพี่คนนึงก็ถามว่าทำไมสั่งอาหารแบบอาหารเผ็ดไม่ได้อยากกินส้มตำอยากกินยำอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคือถ้าเกิดว่าคุณท้องเสีย แล้วแบบไข้ขึ้นอ่ะเราจะไม่รู้ไงว่าคุณไข้ขึ้นจากยำหรือว่าคุณไข้ขึ้นจากคุณเป็นโควิดเข้าใจไหมอันนี้เขาก็เลยตัดปัญหาไม่ให้สั่งไปเลยจ้ะช่วงที่เตยมาช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพิ่งเกิดระลอกสามไปใช่ปะคือจริงๆก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าตรวจครบ สามครั้งมั้งเขาก็จะมีเหมือนเป็น relaxation time ให้ออกไปแบบข้างนอกได้ประมาณสี่สิบห้านาทีซึ่งตอนนี้ก็งดไปจ้ะแล้วก็ อ่ะมาต่อพอวันที่สองใช่ไหมคะเราก็จะต้องมาตรวจโควิดครั้งแรกเนอะซึ่งจริงๆการตรวจโควิดจะมีทั้งหมดสามครั้งนะคือวันที่สองวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่สิบสองอ่ะวันที่สองอ่ะทุกคนก็แบบลงไปตรวจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะมาเคาะเรียกหน้าห้องว่าอ่ะลงไปตรวจโควิดนะครับอย่างเงี้ยเราก็จะลงลิฟต์ไปใช่ไหมคะแล้วก็เดินออกไปคือวันที่เตยไปตรวจครั้งแรกอ่ะไม่เจอใครเลยคือไม่เจอผู้คนใดๆลงไปก็คือไปเจอพยาบาลที่รอ swab อยู่เลย swab แบบ เอางี้ดีกว่าคือจริงๆเตยอ่ะผ่านการ swab มาหลายครั้งมากเลยนะแต่ว่าน้องพยาบาลคนนี้มือหนักมากทุกคนคือควงสว่านแบบอืมแล้วนานมากคือปวดหัวจี๊ดเลยอ่ะแล้วขึ้นมาใช่ปะก็แบบเฮ้ยคิดไปเองคนเดียวเปล่าวะอะไรเงี้ยก็เลยไลน์ไปคุยกับคนใน flight คือคนใน flight ก็จะสร้างกลุ่มขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็พี่ปวดหัวมากเลยเนี่ยปวดหัวขึ้นมาต้องนอนพักผ่อนอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกจริงแกคนเนี้ยแบบมือหนักมากอะไรเงี้ยจนพี่ purser ใน flight ก็คือต้องแบบเหมือนไลน์ไปบอกแบบนางพยาบาลอ่ะเขาจะมีเหมือนแบบเป็นไลน์ที่เป็น official ของเขาอะว่าแบบน้องมือหนักมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนปวดหัวเอางี้ดีกว่าขนาดกัปตันยังบ่นนะทุกคนคือทุกคนใน flight บ่นนะว่านางมือหนักอะนางมือหนักจริงๆคือตั้งแต่ป่วยโควิดมาไม่เคยเจ็บขนาดนี้มาก่อนเสร็จแล้วพอเราบ่นใช่ไหมเขาก็พอรอบสองก็ดีขึ้นไม่ใช่ดีขึ้นดีเลยคือไม่เจ็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จเออก็จี๊ดแค่ตอนตอนที่เขาตรวจนั่นแหละน้ำตาไหลหนึ่งหยดแล้วก็ไปได้แล้วก็ขึ้นห้องมาสบายใจอะไรเงี้ยส่วนรอบสามก็เหมือนแบบที่เตยได้ตรวจกับน้องผู้ชายนะรอบสามอะแล้วก็เหมือนน้องเขาก็จิ้มแรงอะเหมือนไม่รู้ว่าเขาแรงผู้ชายหรือเปล่าเนาะเขาจิ้มไปอะทุกคนเตยร้องแบบว่าโอ๊ยอย่างนี้เลยอะแล้วน้ำตาไหลออกมาสองข้างอะแต่คือประเด็นคือเขาควงสว่านไม่นานเท่าคนแรกก็เลยขึ้นมาบนห้องไม่ปวดหัวก็เลยเออเนี่ยก็เลยเล่าให้อีสามีฟังใช่ป่ะอีสามีก็บอกว่าอ่ะให้เลือกว่าแบบคนที่หนึ่งหรือคนที่สามอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าฉันเลือกคนที่สามเพราะว่าคนที่หนึ่งฉันปวดหัวมากปวดอยู่เป็นชั่วโมงเลยอะทุกคนปวดแบบตึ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 บอย่างนี้เลยอะเอออ่ะอันนี้ก็ผ่านไปนะสำหรับการตรวจโควิด แล้วก็สิ่งสำคัญที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งระหว่างที่อยู่ asq ก็คือวัดอุณหภูมิตัวเอง คือเขาก็จะมีแอปให้โหลดนะคะ แต่เตยไม่แน่ใจนะว่าทุกคนเป็นแอปเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ว่าแอปที่เตยโหลดเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูนะ ชื่อคอสเต้ซึ่งเราก็จะต้องส่งอุณหภูมิเช้าและเย็นเช้าก่อนเก้าโมงเย็นก่อนหนึ่งทุ่มทุกวันวัดอุณหภูมิตัวเองแล้วก็มันก็จะมีเหมือน condition ให้ใส่ว่ามีไข้มีน้ำมูกมีอะไรอย่างงี้แล้วมันก็จะมีอันนึงที่ไม่มีอาการดังกล่าวก็ติ๊กไปอย่างเงี้ยแล้วก็กดส่งอันเนี้ยก็คือต้องทำทุกวันถ้าเกิดว่าใครเป็นคนแบบนอนตื่นไม่เป็นเวลาก็สิบสี่วันนี้เป็นเวลาแน่นอนจ้ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ จะเล่าให้ทุกคนฟังว่าเพราะว่าเตยอะ มานอน A-one ใช่ปะแล้วก็โรงแรมมันก็อยู่แบบในเมืองมากทุกคนคือทุกอย่างของที่สั่งก็คือแบบราคาค่าส่งเก้าบาทราคาค่าส่งสิบบาทสิบห้าบาทสิบแปดบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ยก็แบบตื่นตาตื่นใจมากเพราะปกติบ้านแบบอยู่นอกเมืองใช่ค่าส่งคือแพงมากหลักร้อยอะไรเงี้ยวันๆก็คือไม่ได้ทำอะไรจ้ะฉันก็ไถแบบ Grab LINE MAN foodpanda Gojek ทั้งวันทั้งวันจริงๆแล้วก็แบบเหมือนไลน์ไปคุยกับเพื่อนเฮ้ยวันนี้สั่งอะไรวะมีอะไรน่ากินวะเผื่อด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจริงๆเตยอะมีความสุขมากเลยถ่ายอยู่เนี่ยแหละถ่ายอย่างเดียวไม่พอนะสมมติว่าถ่ายใน LINE MAN เสร็จแล้วใช่ป่ะ เฮ้ยค่าส่งยี่สิบเฮ้ยเดี๋ยวไปดู Gojek ก่อนค่าส่งเท่าไหร่คือแบบงกมากอะคือเอาค่าส่งถูกสุดอะไรเงี้ยซึ่งส่วนมากอะจะหาเจอในราคาแปดบาทเก้าบาททุกคนจริงๆข้อดีของการที่อยู่ในเมืองก็คือสั่งของกินมาได้ถูกมากแล้วเตยก็สั่งเอ่ออะไรนะ เอลวิสสุกี้ซึ่งเกิดมาไม่เคยกินมาก่อนคือเปิดไปแล้วแบบเอลวิสสุกี้ได้ยินมานานมากแล้วแล้วก็นางก็คือเหมือนได้ได้มิชลินใช่ป่ะก็เลยสั่งมากินเลยจ้าแล้วก็มีเรือนเพชรสุกี้ที่สั่งมาแล้วก็มีแบบพวกของกินแบบ อีกมากมายแล้วก็มีแบบพวกชาอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนคนนึงบอกว่ากินมีทีสิแกอร่อยมากนู่นนี่นั่นอ่ะกดสั่งเลยจ้า แล้วก็มีคือมีอีกหลายยี่ห้อมากสั่งก้อยสั่งคามูแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีเพื่อนอะใจดีส่งของมาให้กินอีกก็จะมีเพื่อนคนนึงเออคือเตยก็คุยไลน์กับมันใช่ป่ะว่าโอ้ยแกเบื่อมากเลยต้องมานอนอยู่สิบสี่วันไปไหนก็ไม่ได้อยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยมันก็บอกอ๋อเดี๋ยวเอาขนมมาให้เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวตอนเช้ามันก็คงเอามาให้สรุปว่ามันอะเหมือนแบบไปทำ ไปทำธุระหรืออะไรสักอย่างอะแล้วแวะมาส่งให้เหมือนมากลับมาจากต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยแวะมาส่งให้ตีสองจ้ะแล้วตีสองโรงแรมโทรมาหาฉันถามว่าเออคุณอนงนาถจะรับของเลยไหมคะ <laughs> มีคนส่งขนมมาให้อีนี่คือหลับไปแล้วแล้วแบบเออยังไม่เอาค่ะตอนเช้า หลับต่อ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนางคือส่งมาให้อีเพื่อนอีกคนนึงด้วยเพราะว่ามีเพื่อนมาบินไฟเดียวกันด้วยใช่ป่ะแล้วส่งไปให้อีเพื่อนคนนั้นเสร็จแล้วโรงแรมบอกว่าอ๋อแต่ว่าคุณสมนนัทเขารับเลยอะครับคุณจะเอาเลยไหมครับอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะเสร็จตื่นเช้ามา นี่มึงตื่นมากินขนมตอนตีสองหรออะไรเงี้ยมันก็บอกว่าก็สงสัยใครส่งมาก็เลยอยากรู้ก็เลยเออเอามาเลยอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนคนแรกที่ส่งของกินมาให้ เสร็จแล้วก็มีอีเพื่อนคนที่สองด้วยความหวังดี แกแกจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวฉันซื้อไปให้ blah blah นู่นนี่นั่นสั่งมาได้เลยนะ เดี๋ยวจะเอาของไปให้วันพรุ่งนี้นางก็บอกว่าแกเอาหม้อหญิงใหญ่มาไหมเราก็แบบไม่ได้เอามาไม่ได้เอาอะไรมาเลย คือเดี๋ยวหม้อหญิงใหญ่ก็คือหม้อต้มทุกคนอันเล็กๆที่แบบเอามาใช้เวลามาบินอะไรเงี้ยแล้วเตยก็บอกว่าเตยไม่ได้เอามา มันก็บอกว่าอ้าวเนี่ยจะเอาข้าวข้าวต้มปลาแซลมอนมาให้กินทำให้กินอะไรอย่างเงี้ยซื้อให้กินอะไรประมาณเนี้ยนะเตยก็บอกว่าเออไม่ต้องหรอกเอาไปฝากอีเพื่อนอีกคนนึงเถอะเพราะว่าเตยไม่ได้เอาหม้อมาเดี๋ยวมันก็จะแบบไม่อร่อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เลยบอกว่าเออจะเอาอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยก็เลยสั่งชานางมากินเป็นชาเอ่อชายูสุเออเป็นยูสุของนางเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอร่อยมากกินแล้วแบบสดชื่นมากแล้วก็คือเนี่ยก็บอกให้นางฟรีซมาเลยเพราะว่าขี้เกียจไปขอน้ำแข็งที่โรงแรมอะไรเงี้ยเพราะอีเพื่อนบอกว่าแกแกขอน้ำแข็งโรงแรมไม่ได้นะเขาจะไม่ให้แล้วก็แบบเออขี้เกียจจะไปเวิร์นเวอร์ก็เลยบอกให้นางฟรีซมาเลยเราก็จะได้กินได้เลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็ มันก็บอกว่าเออจะเอาอะไรอีกก็บอกได้เลยนะเดี๋ยวมันจะซื้อมาให้เพราะบ้านคอนโดมันอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบเออเกรงใจไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอคือหลังจากที่ได้กินอันนั้นไปแล้วอิ่มเอมไปแล้วนะแล้วก็วันๆก็คือไถอยู่แต่ Facebook ไลน์แมนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็สั่งของตัวเองมากินวันนี้แล้วอีเพื่อนอีกคนนึงก็ด้วยความหวังดีคือนางคุยกับอีเพื่อนที่มาด้วยกันนี่แหละแล้วก็แบบแกสั่งอันนี้สิมันดีมากเลยอีเพื่อนก็บอกไม่เอาของกินกูเยอะกินไม่ทันนู่นนี่นั่นอีนี่ก็เหมือนหวังดีด้วยความหวังดีส่งมาให้กินจ้าแล้วยังไงส่งมาให้อีเพื่อนคนนั้นส่งมาให้อีนี่ด้วยจ้านางก็คือนี่เดี๋ยวจะให้ดู เพิ่งมาสดสดร้อนๆของวันนี้นี่ยี่ห้อนี้พูดเลยว่าถ้าไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็คือไม่ได้กิน นางก็คือใจดีมากส่งแบบครัวซองอะไรอย่างงี้มาให้นี่ก็ยังไม่ได้กินเลยนะชิ้นใหญ่ยักษ์มากแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งอันนี้กินไปแล้วนิดนึงนะแต่กินไม่หมดมันแบบมันมีความเลี่ยนอยู่เป็นแบบม้วนๆน่ะเอออีม้วนๆเสร็จแล้วก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยอีนี่อร่อยว่ะแกมันเรียกว่าอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็บอกว่าโหยากแล้วมันก็เหมือนส่งชื่อมาให้อ่ะ เสร็จแล้วก็เลยบอก บอกเพื่อนว่าโห ศัพท์สูงมากอ่านไม่ออก ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเรียกอีม้วนๆเหมือนเดิมอีเพื่อนส่งตอบกลับมาอ๋อกูเรียกว่าอีกลมๆหนักกว่าอีก ก็เลยส่งไปบอกมันว่าอ๋อสมควรแล้วที่มึงเป็นเพื่อนกู คือศัพท์สูงมากอ่านไม่ออกจ้าเอออันนี้ก็ขำๆนะทุกคนแล้วก็แต่ว่าขนมอร่อยมากจริงๆแต่ว่ากินไม่หมดอ่ะวันนี้กินของกินเล่นไปเยอะมากสั่งชาชีสสตรอเบอรี่ไปอีกนะวันนี้แล้วก็กินหมดไปแล้วจะทำงานจริงจังก็ไม่ได้เพราะว่าตัวติดอยู่ในโรงแรมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเตยก็ฆ่าเวลาด้วยการดู Netflix ดูการ์ตูนเมาส์กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะการเมาส์กับเพื่อนอ่ะตลกมากทุกคนคือเตยอ่ะเพิ่งเปิดร้านเครื่องดื่มใช่ป่ะแล้วอีเพื่อนอ่ะก็เหมือนเปิดร้านเอ่อขนส่งแบบ เจ แอนด์ ที อะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วคือระหว่างที่เราสองคนมาติดอยู่ที่โรงแรมใช่ป่ะ พวกบรรดาสามีนางก็จะต้องทำงานแทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็จะมีความเหมือนแบบไม่ละเอียดอ่อนในเรื่องในความเป็นผู้ชายอะทุกคน เหมือนบิลที่ปิดปิดกะสิ้นวันอะของที่ร้านอะมันขาดเงินมันขาดอยู่สิบบาทใช่ป่ะ มันก็จะเขียนว่าลบสิบ <clears throat> แล้วสมมุติว่าเออเงินตอนนั้นนะมันแบบพันยี่สิบเก้าบาท นับได้พันยี่สิบเก้าบาทใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วว่ามันต้องมีพันสามสิบเก้าบาทเพราะมันขาดไปสิบบาทใช่ป่ะ มันก็เขียนว่าลบสิบอะไรเงี้ย แล้วมันก็เขียนพันสามสิบเก้าด้านบนมันเขียน cash count พันยี่สิบเก้าเสร็จแล้วอีสามีบอกว่า อ๋อ คือน้องเขาต้องให้เราพันสี่สิบเก้าบาทใช่ไหม แต่แบบ ตรรกะอะไรวะบวกยังไงวะได้สี่สิบเก้าบาท อันนี้ก็เป็นชีวิตในช่วง สิบสอง วันที่ผ่านมาอะตอนนี้แดดหมดแล้ว อยู่ๆแดดก็หมดหน้าฉันก็มืด เออ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะเดี๋ยววัน มะรืนตอนเช้าก็ได้ออกแล้วนะ แล้วก็พอได้ออกแล้วเตยก็จะไปฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตการ ASQ ของเตยนะคะ ที่มาอยู่ที่ A-one นะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ